ไพลินที่แพงที่สุดเนื้อใสที่สุดในโลกไพลิน หกร้อย ล้านหน้าตาเป็นยังไง Top สิบ ของไพลินที่แพงที่สุดในโลก อันดับ สิบ Elizabeth Taylor เม็ดนี้มีมูลค่าอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทครับ เป็น sapphire ที่รูปทรงแปลกตา คือรูปทรงเขาจะไม่ใช่กลมไม่ใช่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นคล้ายๆแบบกองข้าว ใครรู้จักกองข้าวบ้าง เหมือนเป็นกองข้าวเหมือนแบบแหลมๆนูนๆขึ้นมานะครับ แล้วก็เม็ดนี้เนี่ยน้ำหนักถึง ห้าสิบสองจุดเจ็ดสอง กะรัต ถือว่าเป็นดีไซน์ข้างนอกที่เป็นเส้นๆสี blue นั่นก็เป็นทับทิมเหมือนกันนะครับ สามารถที่จะใส่เป็น pendant เป็นจี้แบบนี้ หรือบางทีถ้าเบื่อเบื่อก็ถอดสร้อยออกไปแล้วใส่เป็น brooch นะใส่เป็นเข็มกลัดได้เช่นเดียวกัน อันดับ เก้า วันนี้เป็น bracelet สร้อยแขนนะครับ และสร้อยแขนนี้ถือว่ามีความใส มีความ blue และมีความสวยงามที่สุดเม็ดหนึ่งเลยนะเม็ดนี้เรียกว่า cushion shut หรือว่าเป็นลักษณะเหมือนหมอนนะเราเรียกว่า shape แบบหมอนนะสี่สิบสาม กะรัตมูลค่าอยู่ที่ หก ล้านเหรียญดอลลาร์ครับ สองร้อยสิบหก ล้านบาทครับ เม็ดนี้เม็ดเดียว สามารถที่จะใส่เป็นสร้อยแขน และสามารถที่จะใส่เป็น brooch นะครับ สามารถที่จะใส่เป็น pin หรือว่าเป็นเข็มกลัดได้ด้วยนะถือว่ามีความ versatile นะ versatile คือสามารถที่จะเปลี่ยนลุคของเขาได้ อันดับที่ แปด เรียกว่าเป็น shape ที่แปลกมาก shape หนึ่งเป็น emerald cut shape นี้เนี่ยเป็นอีก shape หนึ่งที่เท่และทันสมัยมาก เม็ดนี้ชื่อว่า the Jewel of Kashmir นะครับ และเป็นแหวนที่ล้อมเพชร ดีไซน์แบบนี้เราเรียกว่าเป็น vintage design นะครับ เม็ดนี้ ยี่สิบเจ็ดจุดหกแปด กะรัต ราคา หกจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับผม อันดับ เจ็ด ไม่ใช่แหวน ไม่ใช่จี้ ไม่ใช่ brooch แต่เป็น bracelet เรียกว่า tennis bracelet นะครับ อันนี้เป็น bracelet ของแบรนด์ Cartier นั่นเองนะครับ รวมแล้วนะครับ สี่สิบเก้า กะรัตประมาณ สิบ เม็ด คั่นด้วยเพชรเม็ดใหญ่ ๆ เลย ใช้เพชรมาคีเนี่ยเป็นตัวคั่นระหว่างกลางนะเขาเรียกว่า spacer ราคาอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทครับ หกจุดเก้า million dollars อันดับ หก เม็ดนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบ กะรัตครับ หนึ่งร้อยสามสิบ กะรัตสำหรับไพลินที่เรียกว่าเนื้อใสที่สุด มูลค่าของไพลินเม็ดนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์หกห้า เจ็ด ล้านเหรียญนะครับ สองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทครับ เม็ดนี้ถูกประมูลออกไปนะเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในมูลค่า สองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ถ้าประมูลณปัจจุบันนี้ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นไปเป็นเท่านะ ถือว่าเป็นอีกเม็ดหนึ่งที่ exceptional หามา replace ไม่ได้นะครับ และอันดับ ห้า ตกไปอยู่ที่สร้อยแขนครับ tennis bracelet อีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้ถูกดีไซน์และถูกทำออกมาเมื่อปี หนึ่ เก้าสองสาม และประมูลออกไปในราคา เจ็ดจุดสองสอง ล้านเหรียญครับ สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท น้ำหนักของไพลินทั้งหมด สิบ กะรัตนิดๆ ก็แต่ละเม็ดก็ประมาณ สองสาม กะรัตไม่ได้เยอะนะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะหาอะไรมาเทียบได้ อันดับ สี่ ครับ เม็ดนี้เป็นแหวนของผู้ชาย และชื่อของเขาคือ The Gentleman Sapphire สามสิบห้า กะรัตนะครับ เม็ดนี้เรียกว่า Cushion Shape เป็นราคาที่ตกตะลึงมากเลย มูลค่าของเขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์ หรือ สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาทครับ พลอยเม็ดนี้เนี่ย Sotheby's เป็นคนประมูลออกไปนะครับ มูลค่าของเขาเนี่ยถือว่าแพงมากๆ ถ้าเทียบกับไพลินที่เคยเห็นกันมานะครับ แพงกว่าเพชรเยอะมาก อันดับ สาม เป็นตุ้มหูครับผม ตุ้มหูคู่นี้เป็น cushion shape ข้างหนึ่งขนาด ยี่สิบหก กะรัต อีกข้างหนึ่ง ยี่สิบ กะรัต ด้านบนเป็นเพชรที่ทำเป็นรูปทรงคล้ายๆกับดอกไม้นะฮะจากเพชร pear shape ตุ้มหูคู่นี้มีชื่อด้วย ชื่อว่า Richelieu Sapphire Earring มีมูลค่าสูงถึง แปดจุดสาม ล้านเหรียญเมื่อปี สองพันสิบสาม หรือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทครับ คู่นี้สีเป็น Cashmere Blue เลย อันดับ สอง เป็นสร้อยคอครับ และสร้อยคอเส้นนี้ไม่แพ้กับ bracelet เมื่อสักครู่ของ Cartier เลยนะ ชื่อของเขาคือ The Peacock Necklace หรือสร้อยคอนกยูง เป็นสร้อยคอที่ stunning คำว่า stunning นี่คือแบบโหดสุดนะครับ ราคาของเขานะครับ ประมูลไปปี สองพันสิบแปด เมื่อไม่นานมานี้เอง อยู่ที่ สิบสี่จุดแปดเก้า อ่ะ ร่วมๆ สิบห้า ล้านเหรียญนะฮะ ห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท ถือว่าเป็นเซตที่มีคุณภาพสูงมากๆ น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยเก้า กะรัต ชื่อของอันดับหนึ่งคือ The Blue Bell of Asia น้ำหนัก สามร้อยเก้าสิบสองจุดห้ากะรัต Christie's ประมูลออกไปมูลค่าของเขา สิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญหรือตกเป็นเงินไทยคือ หกร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทครับ ในพลอยเม็ดนี้เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนะ จะมีทั้งความ blue แล้วก็มีความม่วงนิดๆ ถือว่าเป็นไพลินที่แพงที่สุดในงานประมูลของ Christie's ที่เจนีวาปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะครับ วันนี้จัดอันดับ Top สิบ หวังว่าทุกท่านจะชอบและสนุกแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกัน Top สิบ รอบต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้า สวัสดีครับ